คุณผู้ชมค่ะเกิดอะไรขึ้นคะล่าสุดนี้นะคะ ทางเพจคนลูกทุ่งค่ะได้มีการประกาศนะคะ โดยบอกว่าหมอลำดังชักดาบเฉยทำตัวหรูรวย ไม่จ่ายค่าแต่งเพลงค่ะคุณผู้ชมค่ะค่าแต่งเพลงโดยที่นี่นะคะ ก็คืออาจารย์บิ๊กภูมารินทร์นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าทำงานเนี่ยแต่ว่าไม่มีค่าจ้างอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะโดยทางเพจคนลูกทุ่งเนี่ยมีการประกาศนะคะบอกมาประมาณนี้ค่ะ โดยบอกว่าหมอลำดังชักดาบเฉยทำตัวหรูรวยแต่ไม่จ่ายค่าแต่งเพลง เรื่องร้อนๆตอนเย็นหมอลำดังระดับประเทศ ตีมึนชักดาบนักแต่งเพลงฝีมือระดับปากกาทองที่เขียนเพลงไหนก็ดังเกลี้ยงระดับหลายล้านมาแล้ว หลังจากฝีมือของนักแต่งคนนี้เป็นที่เลื่องลือของวงการ ใครๆก็ต่อคิวขอสักเพลง หมอลำดังใช้ power ส่วนตัว หักคอขอเพลงแบบแซงทุกคิว เพราะกูเบอร์ใหญ่ คนอื่นรอไปช่างมันวันเวลาผ่านไปจนยอดวิววิ่งฉิว จนได้แจ้งเกิด ดันสะบัดบ๊อบใส่ชักดาบค่าแต่งเพลงตีมึน สงสารนักแต่งเพลงที่เห็นว่าพี่ๆน้องๆกัน วันนี้หมอลำขี่รถหรูแค่ครูแต่งเพลง ขี่คันเก่าอนาจใจแท้ๆ แหมคุณผู้ชมค่ะอันนี้กะบ่สามารถบอกได้คือกันนะคะว่าเป็นไผเนาะพี่น้องคะซึ่งแฟนคลับ FC หรือชาวเน็ตหลายคนเนี่ยก็โยงไปหลายๆ คนต่างๆ นานาศิลปินหลายๆท่านนะคะคุณผู้ชมคะ ก็มีหลายคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่เพิ่นโยงไปค่ะพี่น้องแต่ว่าทางอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์เนี่ยเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าแล้วนะคะว่าอย่าโยงไปมั่วอีหยังแบบนี้ค่ะพี่น้อง มาดูความคิดเห็นกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นใครหรือว่ามีไผเนี่ยคอมเมนต์ว่าเป็นผู้ใดแน่เนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถบอกได้หรอกค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นไผเนาะค่ะ หมอลำรุ่นดังๆเหรอคะคุณผู้ชมคะมันหลายคนมากๆนะคะ มันไม่สามารถบอกได้จริง ๆนะคะ นี่นะคะ บางท่านบอกว่าทรงนี้ไม่ใช่ใคร เรื่องสร้างภาพยกนิ้วให้เขาละหล่อทุกระเบียบนิ้วพลิ้วทุกลีลา สาวๆแฟนคลับล้นเวทีนี่นะคะ ใบ้จนได้เรื่องแหละ FC ทะเลาะกันแน่ก็ไปท้วงกันต่อหน้าสิ เดี๋ยวสื่อจัดให้เองว่าสันพี่น้องคะก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นใครแฟนคลับกับบ่มีไผรู้หรอกค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังไม่มีใครกล้าคอมเมนต์สักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมมาดูทางอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์บ้างนะคะ ที่เป็นคนเขียนเพลงชื่อดังนะคะ คุณผู้ชมที่ถูกเบี้ยวนะคะ พี่น้องเพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวคือกันนะคะ พี่น้องค่ะโดยบอกว่า อย่าพุ่งเป้าไปหาอ้ายผมเด้อ อ้ายผมลาวผิดอย่างเดียว ลาวจ่ายเกินราคานะคะ ก็คือแท็กบอสบอยศิริชัยนะคะคุณผู้ชมค่ะ คือล่าสุดเนี้ยเพิ่งปล่อยเพลงของบอสบอยศิริชัยไป ซึ่งเป็นเพลงของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เป็นคนแต่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วเรื่องราวนี่มันก็เกิดขึ้นมาพร้อมกันกับเพลงล่าสุดของบอสบอยพอดี เพิ่นก็เลยโยงไปหาบอสบอยเนาะค่ะพี่น้องคะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คือไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าแล้วว่าบ่แม่นอ้ายผมนะคะพี่น้องคะ ไม่ใช่พี่บอยนะคะ ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะคุณผู้ชมคะ เพราะว่ามีคนไปคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องว่าเป็นบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่จ้า ว่าซั่น ทางอาจารย์บิ๊กบอกว่าบ่แม่นครับ นี่นะคะพี่น้องคะ มันก็คิดได้หลายคน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่ใช่หมอลำนะคะคุณผู้ชมคะ เพิ่นบ่แม่นหมอลำเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าข่าวออกมาว่าเป็นหมอลำดังนะคะคุณผู้ชมคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่แม่นหมอลำค่ะ เฮาก็น่าจะตัดตรงนี้ไปได้เนาะค่ะพี่น้องคะ อาจจะบ่แม่นเพิ่นก็ได้ แล้วก็เป็นบอสบอยศิริชัยเนี่ยก็น่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะคุณผู้ชมคะ บอสบอยบ่เคยมีเรื่องแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง บอสบอยนี่คือแบบ ก็คือมีงานอะไรเขาก็จ่ายตลอดนะคะคุณผู้ชมคะ เรื่องเพลงเรื่องหยังเพิ่นก็บ่เคยมีปัญหาจักเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะบอสบอยก็ได้คอมเมนต์ด้วยนะคะ โดยบอกว่าคนเห็นข่าวแล้วพุ่งเป้ามาที่บอสบอยศิริชัย นี่นะคะ อย่าหาว่าอ้ายผม ว่าซั่น อาจารย์บิ๊กก็ว่าจังซี่เนาะค่ะพี่น้องคะ บางคนเขาก็ตีไปมั่วเลยนะคะคุณผู้ชม ว่าอาจจะเป็นนักร้องหญิงหรือเปล่า หรือเป็นนักร้องชายคนใดก็บ่สามารถบอกได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะ คือแฟนคลับนะคะ หลายคนนี่ก็ต้องบอกว่าพุ่งเป้าไปหาบอสบิ๊กส่วนหลายเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าทางอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็บอกว่าบ่แม่นเพิ่น ผู้ใดก็บอกว่าเงานี่ก็เบิ่งออกแล้วนะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กบ่จังซี่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เหมือนกันคล้ายกัน ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก็แต่งให้หลายเพลงนะคะ เพลงของน้องซีแกรมจังซี่เนาะค่ะ อาจารย์บิ๊กก็แต่งให้เนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เป็นของค่ายเพลงของบอสบิ๊กนะคะคุณผู้ชม แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าประกาศออกมา ถ้าพาดข่าวออกมาว่าเป็นหมอลำดังนะคะ ก็บ่แม่นบอสบิ๊กแล้วนะคะพี่น้องคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มาบอกว่าเป็นไผ มันอาจสิเสียชื่อเสียงของเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็สงวนไว้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ถ้ามีข่าวสารอีหยังออกมานะคะ เดี๋ยวทางเพจเพิ่นก็สิออกมาแจ้งอีกรอบนึงแล้วกันนะคะพี่น้องคะ นี่นะคะ มีทางคุณบิวจิตร ชาริยานะคะคุณผู้ชมคะ ได้โพสต์แล้วก็แท็กอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ค่ะ โดยบอกว่าคันสินับเอาปานนั้นกะตั้งแต่จิตรชริยาวอนแฟนบ่ทันจ่าย และกะบ่จ่ายอย่ามาโพสต์ด่านะคะ แล้วก็แท็กอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ด้วยความที่สองคนนี้ก็เรียกได้ว่าสนิทสนมกันมากพอสมควรนะคะคุณผู้ชมค่ะ ออกงานกะสิออกงานคู่นำกันนี่กันหลายอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โดยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์อย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม โดยบอกว่า บ่จ่ายก็บ่เป็นหยังดอก ได้งานซุมื้อนี้ก็ย้อนมึง ว่าซั่นว่า ก็จะสนิทสนมกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมขา เพิ่นก็สิสนิทกันหลายแน่ แบบเอิ้นแบบเหมือนหมู่กันเลยนะคะพี่น้องขา ก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะคุณผู้ชมขา กับทางคุณบิวจิตร ฉรีญาเองนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ แฟนคลับก็คิดได้หลายๆ อย่างต่างๆ นานานะคะ โยงไปหาหลายท่านเลยนะคะคุณผู้ชมขา อะไรที่ดีก็ควรรักษาไว้ น้ำใจของคนก็เช่นกันนะคะคุณผู้ชมขา เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการแลกเปลี่ยนนะคะคุณผู้ชมขา อย่าคิดแต่ว่าเจ้าของดังเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์นะเพิ่นก็ดังคือกันเด้ค่ะพี่น้องคะ เพิ่นเขียนเพลงให้ศิลปินหลายคนนี่ดังทุกเพลงนะคะพี่น้องคะ อย่างน้องอาอายนี่ก็ดังนะคะคุณผู้ชม โอ้โห ทางคุณบิวจิตรนี่ก็หลายเพลงแฮงค่ะ แล้วก็ทางบอสบอยนี่ล่าสุดนี้นะคะ ก็ดังแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ เริ่มมาแล้วนะคะพี่น้อง นี่นะคะ อาจารย์บิ๊กภูมารินทร์เนี่ยบ่รู้ว่าโพสต์ถึงไผเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้มาโพสต์แบบว่า สวรรค์จะรู้ไหมว่าทำงานไม่ได้เงินนะคะ เพิ่นก็เลยแบบ โอ้โห มีคำถามมากมายนะคะ ว่าเป็นศิลปินท่านไหน เป็นหมอลำท่านไหนนะคะคุณผู้ชมขา จั่งใดก็ต้องรอเบิ่งกันต่อไปนะคะพี่น้อง แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นใครนะคะคุณผู้ชมขา หลายคนก็เอากำลังใจนะคะ ส่งไปให้อาจารย์บิ๊กภูมารินทร์นะคะพี่น้องคะ ส่งกำลังใจไปให้อาจารย์บิ๊กภูมารินทร์กันเยอะๆ แล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมขา ของใหม่พัชรีค่ะ ของคุณใหม่พัชรีนะคะ กับอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ค่ะ พรปู่อื้อลือนะคะคุณผู้ชมขา ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่กับเฮียที่ยื่นโอกาสครั้งนี้ให้กับบิ๊กครับ นี่นะคะ พี่น้องขา น่าจะร้องคู่กันกับคุณแม่ใหม่พัชรีนะคะคุณผู้ชมขา งานนี้ต้องรอติดตามกันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าต้องม่วนแน่นอนนะคะพี่น้องขา จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะพี่น้องขา ส่วนดราม่านะคะ เรื่องว่าเป็นหมอลำท่านไหนนะคะ ที่เป็นคนที่เบี้ยวค่าจ้างไม่จ่ายค่าแต่งเพลงอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเฮากลับมาลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะคะพี่น้องขา อย่าเดาไปมั่วเลยนะคะคุณผู้ชมขา เพราะว่าก็ยังบ่อยากให้พาดพิงไปถึงไผเนาะค่ะ เพราะอาจารย์บิ๊กภูวรินทร์เองเนี่ยค่ะก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้นเรารอติดตามกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมขา ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชม ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ